อ้าว อย่างนี้มันแปลแปลแปลได้เหรอวะเนี่ย
คือกรุณาช่วยกดแชร์กันก่อนนะครับเพราะที่ที่ถามเข้ามานี่คุณยังไม่ได้แชร์กันเลยนะเนี่ย
แปล
อืมอ่ะถ้าไม่ได้แชร์ผมถือสละนะไปหมดเลยนะครับนะอืมถ้าไม่ได้แชร์นะ
ถ้าอยากบอกอะไรด้วย
อืมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้คุณถามผมสั้นผมตอบสั้นไพ่บอกว่าคุณมีปัญหาด้านการเงินตอบแค่นี้แหละเพราะคุณแชร์ให้ผมแล้วผมตอบเฉพาะคนนี้นะชื่อจิ๊บนะ
ไหนไหนขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ถ้าอยากบอกอะไรหนูไหมคะ
ออยไม่มี
อ้อมต้องรออะไรอ่ะ งานใหม่อีกนานไหมคะ
อ่ะนะอ้อมต้องรองานใหม่อีกนานไหมแล้วคุณไม่แชร์ให้ผมอ่ะนี่ยังไม่มีผู้แชร์ขึ้นเลยอ่ะแชร์แล้วมา
คนเดียวกันปะ
รองานใหม่เหรอเหมือนต้องเหมือนต้องรอเขาพิจารณางานนะบอกไม่ถูกอาจารย์โอว่าไงอ่ะ
ไม่ได้
ยังไม่ได้งานอ่ะว่าอย่างนี้นะอืมคือผมผมพูดตรงๆนะดูตามหน้าไพ่อ่ะพยายามถามกันนะให้กระชับ
เปรม